เสริมดวงเสริมความเฮงขอพรความรักให้ปังกว่าเดิม ด้วยการจัดโต๊ะไหว้พระจันทร์ให้สวยงาม ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้ บอกเลยสายมูต้องไม่พลาด เริ่มด้วยเซตขนมหวานอาทิ ขนมโก๋สื่อถึงการขอพรให้ผิวพรรณขาวสวย ขนมไหว้พระจันทร์หนึ่งในของไหว้พระจันทร์ที่ขาดไม่ได้ ขนมเปี๊ยะที่มีอักษรสีแดงมงคลอยู่ตรงกลาง และขนมอีหรือบัวลอยจีน ขนมสีชมพูในน้ำเชื่อม สื่อถึงชีวิตที่หวานสดชื่น ต่อด้วยผลไม้มงคลทรงกลม เช่น ทับทิม หมายถึงให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แอปเปิลความสงบสุข องุ่น เพิ่มความเพิ่มพูน ส้ม ความเป็นมงคล และสาลี่ ขอพรให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ถัดไปเป็นอาหารเจแห้ง เช่น เห็ดหอม วุ้นเส้น สาหร่าย ดอกไม้จีน ฟองเต้าหู้ และของใช้สำหรับผู้หญิง เช่น ชุดเครื่องแป้ง เครื่องสำอาง เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย ตลับแป้ง น้ำหอม เพื่อบูชาพระจันทร์ที่เปรียบเสมือนเพศหญิง ปิดท้ายด้วยน้ำชา ดอกไม้สด โคมไฟ ช่วยสื่อถึงชีวิตที่สว่างไสว และธูปเทียน กระถางธูป กระดาษเงินกระดาษทอง นำทุกอย่างมาจัดเรียงบนโต๊ะ โดยจะไหว้ในช่วงกลางคืน และเก็บโต๊ะหลังจากเทียนดอกใหญ่ดับลง หรือก่อนพระจันทร์เลยศีรษะไป